วันนี้จะมาชวนเขียน gratitude นะคะ หลายๆ คนในที่นี้ถ้าหากว่าเป็นสายพัฒนาตัวเองหรือว่าสายจิตวิญญาณแล้วก็คุณอาจจะได้มีการเขียน gratitude ขอบคุณตัวเองในทุกๆวันนะคะ เดี๋ยววันนี้จะขออนุญาตมาแชร์เนาะการเขียน gratitude ของใหม่แล้วกันว่า ในแต่ละวันนั้นเขียนแบบไหนและเขียนยังไงบ้างนะคะ หลักๆแล้วนะคะ การเขียนขอบคุณหรือว่าการเขียน gratitude journal เนี่ยเป็นการยกระดับพลังงานของเราให้อยู่ในคลื่นของความถี่สูงใช่ไหมคะ แต่เราจะเขียนยังไงล่ะ เพื่อให้เรานั้นได้เกิดความรู้สึก เพราะว่าสารที่จักรวาลจะรับได้นะคะ ไม่ใช่การเขียนหรือคำพูดนะ แต่ว่ามันคือความรู้สึกของเรานั่นเอง ถ้ามีเวลาสักครู่นะคะ สัก 3 นาทีลองทำไปพร้อมๆกันเนาะแล้วก็ดูว่า gratitude ที่คุณเขียนออกมานั้น มันส่งความรู้สึกหรือมันให้ความรู้สึกกับคุณยังไงบ้าง ใหม่จะแบ่ง gratitude ออกเป็น 3 ข้อใหญ่ ๆ นะคะ ในชีวิตนะคะ ส่วนใหญ่นะคะจะเขียนในช่วงเช้าเลย เขียนในช่วงเช้าเลยเพื่อให้วันนั้นทั้งวันเนี่ยเราซึมซับแล้วก็มีความรู้สึกขอบคุณไปตลอดทั้งวัน ข้อแรกค่ะ gratitude ที่จะชวนเขียนก็คือเกี่ยวกับ personal life personal life หมายความว่าอะไรตลอด 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะ 48 ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะ คุณเจอเรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องพิเศษที่คุณอยากขอบคุณบ้าง ในโมเมนต์นั้นณช่วงเวลานั้นค่ะ เป็นเรื่องราวดีๆ นะ ไม่ว่าจะเป็นได้รับของขวัญ ได้รับรอยยิ้ม วันนี้อากาศดีจังเลย วันนี้มีคนมาช่วยเหลือเรา หรือว่าเราได้มีโอกาสไปช่วยเหลือใครและเรารู้สึกดีใจมากๆเลย ข้อแรกค่ะ personal life ของคุณในวันนี้ที่คุณอยากขอบคุณ มีเรื่องอะไรบ้าง ส่วน gratitude ข้อที่ 2 นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ work life ค่ะ เกี่ยวกับการทำงานอาชีพของเรานั่นเอง ถึงแม้ว่าใครหลายๆ คนในที่นี้อาจจะไม่ชอบหน้าที่การงานของตัวเองนะคะ แต่คุณลองค่ะ ลองขอบคุณสิ่งที่มันเกิดขึ้น ลองขอบคุณการงานของคุณดู ลองขอบคุณโอ้เงินเดือนฉันเข้าแล้วขอบคุณจังเลย ฉันขอบคุณที่ฉันยังมีงานดีๆ ยังทำอยู่ ขอบคุณที่งานนี้ได้มอบรายได้ ได้ดูแลครอบครัวฉัน เขียนขอบคุณค่ะ ในส่วนที่ 2 work life ชีวิตการทำงานของคุณมีเรื่องอะไรบ้างคะที่คุณอยากจะเขียนขอบคุณ หรือแม้แต่คุณจะเป็นเจ้านายตัวเองเป็นฟรีแลนซ์นะ ก็ขอบคุณได้นะว่าขอบคุณที่งานนี้ให้อิสระกับฉัน แล้วก็ให้เวลากับฉัน ส่วนข้อสุดท้ายค่ะ gratitude อีกข้อหนึ่งนะคะ ที่ส่วนสำคัญมากๆเลย อยากจะชวนเขียนนั่นคือเรื่องของตัวเราเองค่ะ เรามีคุณค่าอะไรต่อโลกใบนี้ เรามีคุณค่าต่อตัวเราเองยังไง เราภาคภูมิใจในตัวเองแบบไหน เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ได้ค่ะ ฉันเป็นคุณแม่คุณพ่อที่ดี ฉันเป็นลูกที่ดีและกตัญญู ฉันเป็นคุณครูที่สอนนักเรียนทุกคน ให้ได้มีความรู้ ไม่ว่าเรื่องนั้นมันจะเป็นอะไรก็ตามแต่ค่ะ คุณมีคุณค่าอะไรต่อโลกใบนี้ หรือว่าตัวคุณนั้นมองเห็นคุณค่าอะไร ต่อตัวคุณเองค่ะ ลองเขียนเรื่องนี้ออกมานะคะ เป็นคำขอบคุณ แล้วอยากให้ทุกคนนะคะได้เขียน gratitude journal ทุกวันทุกวันทุกวันค่ะ แล้วคุณจะรู้สึกว่าชีวิตคุณจะมีความสุขมากขึ้น คุณจะมองเห็นความสุขง่ายๆในชีวิตได้มากขึ้น อาจจะเป็นในทุกๆมิติของชีวิตอะค่ะ เนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะเรื่องการงานนะหรือคุณค่าของตัวเราเอง ลองเขียน gratitude journal ตามแบบที่ใหม่เขียนทุกวันดูนะคะ ให้ครบ 21 วันหรือ 30 วัน แล้วลองดูนะคะว่าชีวิตของคุณนั้นเปลี่ยนไปยังไงบ้าง มีความสุขมากขึ้นหรือเปล่า คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะว่าผลลัพธ์เป็นยังไง